ของสีเหลืองผ่านไปแล้วพลังของสีแดงผ่านไปแล้วค่ะ
ครับ สีต่อมามาแล้วแม่สีนี้เข้ามาด้วยความคิดสร้างสรรค์ครับ
โอ้ พอเขาเดินเข้าสู่สัตว์พาเหรดปุ๊บฟ้า
เลยรู้ทันทีว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูอะไร
ค่ะฟ้าเริ่มฟ้าเริ่มฟ้าเริ่มมืดยังไงไม่รู้นะครูคะ
ครับ พอสีฟ้ามาครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับขบวนต่อไปสีฟ้าค่ะ
ครับแม่
ปีนี้บอกว่ามาในธีมที่ชื่อว่า Rainy Season นะคะ
ว่า เล
เมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะครูสีแดงนี่คุณครูเพชรครูเพชรนะครูเพชรนำทีมสีแดง
ครับ ครับ
สีฟ้าสีฟ้านี่แม่สี นำทีมด้วย โอ้ครูคนนี้เราต้องบอกเลย
ทำไมครับ
แนวกิจกรรมเธอมาเลยนะคะขอให้บอกคุณครูตะค่ะ
โอ้โห มาแล้วครับแม่
วันนี้
วันนี้มากันแบบคอนเซ็ปต์ดูท่าเดินอย่างนี้คิดว่าแอร์โฮสเตสไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
เป็นชีเลเดอร์และโชว์เชียร์นะครับของพวกเราสีฟ้าครับมา
ค่ะ
คอนเซ็ปต์สีฟ้าปีนี้ก็ชัดเจนครับมาในเรื่องของฤดูกาลครับเป็นฤดูฝน
อ่านะคะโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ต้องบอกว่าถ้าฝนตกไม่ต้องกังวลสีฟ้ามีร่มและเสื้อกันฝนให้อยู่
เฉพาะสีฟ้าสีเดียวนะฮะเฉพาะสีฟ้าสีเดียว
ค่ะ โอ้
เป็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ครับเห็นไหมครับว่าความคิดของเด็กเราไม่ธรรมดาครับผม
ค่ะ สีฟ้าบอกว่าสีฟ้าสามัคคีนะคะกีฬาดีมีวินัย
ผ่านหน้าท่านประธานยกไม้ยกมือเลยครับนักกีฬาครับคุณครูครับยกไม้ยกมือ
โบกไม้โบกมืออ่า
ทักทายท่านประธานพิธีนะครับหันหน้าไปฝั่งประธานเลยครับอ่า
วันนี้สีฟ้า มีร่มมาให้บริการนะคะวันนี้มีร่มมาให้บริการ
สีฟ้ามาในคอนเซ็ปต์นี้ครับนะฤดูฝนนะครับมา
แสดงว่าเอาความชุ่มฉ่ำมาให้
ความชุ่มฉ่ำความนี้แต่ห้ามตกตอนเช้านะเดี๋ยวไปตกตอนบ่ายนะครับขอเสียงปรบมือ
ค่ะ ค่ะ สีฟ้าค่ะ